เอาขยะโยนไปทิ้งเสร็จแล้ว อันนี้เขาเรียกว่า brännbart ก็คือพวกที่เผาได้ ก็จะมีเมนทอลมีหลาย ๆ อย่างเนาะ เดี๋ยวไปเอาอาหารสำเร็จรูปก่อน มานั่งรอห้องสมุดเปิดจะไปรับหนังสือ อันนี้เขาก็เรียกแบบ samhället ในหนุ่มมอลิงนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนเนาะ ข้างหน้าตึกสีเหลืองก็เป็นร้าน cafeteria ก็คือร้านเบเกอรี่ ขายนั่งชีวิตนั่งร้านกาแฟ เออใช่ ร้านเดียวแหละ แล้วก็ตรงนู้นสีแดงๆนะ ก็เป็นโบสถ์หอนาฬิกา ข้างหลังก็เป็นสระว่ายน้ำเนี่ยเป็นบ้าน เนี่ยตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนเด็กน้อย โรงเรียนประถมนะรู้สึกว่า แล้วก็มอต้นไหมไม่แน่ใจ ตรงนั้นก็ห้องสมุด เดี๋ยวค่อยเดินไปดูห้องสมุดกัน ถ้าออกทางนี้ก็กลับไปอุเมียวได้เนาะ เข้าไปในเมืองได้ ตรงนี้ก็ขับผ่านชุมชนแล้วก็ออกเยฟีรา นั่งรอนั่งรอ จะอีกสักประมาณ10 นาที15 นาที ไหนเอาโทรศัพท์ เอาโทรศัพท์มาเอานาฬิกา เอ้ย เอา ในรถบอก 10:56 แต่ ในรถเร็วไป5 นาที ก็อีกประมาณ10 นาทีนั่นแหละเนาะ นั่งรอไปขี้เกียจเดินไปข้างนอกอะแต่วันนี้ไม่หนาวนะ-4 องศาเอง แดดออกด้วย <laughs> มองดู โอ้ย ตอนแรก ไปเติมน้ำมันเนาะ แล้วก็เห็น เขาเรียกว่า snöskoter คือสกูตเตอร์ที่ขับบนน้ำแข็งนั่นแหละใช่ไหมโอ้โหใหม่มากเลยสองคัน พ่อลูกอ่อนทั้งสองคนเลย พ่อลูกอ่อนทั้งสองคน เห็นเด็กน้อยเดินไปเรียน พ่อลูกอ่อนทั้งสองคนแหละ โอ้ย ก็คือพ่อลูกอ่อนนะ <laughs> แล้วพ่อลูกอ่อนก็อายุ20กว่าโดยประมาณแล้วแบบสกูตเตอร์ที่แบบขับบนหิมะ ถ้าเป็นสกูตเตอร์ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร อันใหม่เลยอ่ะ มันก็จะแพงมากเลยนะแบบเป็นแสนสองแสนอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห แพงอ่ะ แล้วพ่อลูกอ่อนจ้า เขาก็แวะเติมน้ำมัน คือแบบ คุณไม่สามารถเห็นในเมืองได้คุณจะเห็นแบบตามบ้านนอกได้เท่านั้นก็คือขับสกูตเตอร์มาเติมน้ำมันเพราะปั๊มน้ำมันปั๊มเนี้ยมันเขาอยู่ใกล้เขาเรียกว่าอะไรอะทางรถไฟแล้วก็แบบไม่ได้อยู่ในชุมชนมากนี่เนาะ ก็คือแบบ ลงจากหิมะมาก็เติมน้ำมันได้เลยอะแต่ไม่ถ่ายวิดีโออะไรอย่างงี้นะแบบให้สิทธิส่วนบุคคลเขาเนาะสิทธิส่วนตัวและคนสวีเดนเขาจะไม่คุยกับคนที่ไม่รู้จัก <laughs> อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเริ่มบทสนทนาเขาก็คุยนะแบบถามคำตอบคำหรือว่าอาจจะเจอคนที่ friendly ไปเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ กำลังจะแบบ ตอนแรกก็กะจะพูดว่า ไม่มีที่ไหนในสวีเดนที่แบบ ตอนแรกจะบอกว่า จะไม่มีที่ไหนในสวีเดนที่แบบ ขับสกูตเตอร์มาเติมปั๊มน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบกลัวเขาว่าคิดในแง่ลบอะไรอย่างงี้เนาะเพราะว่าตอนแรกขับมา เราก็เจอสกูตเตอร์2คันนี้อยู่แล้วอะเขาก็ให้ทางเราเพราะว่าเขาจะขับข้ามถนนเราใช่ไหมขับจากป่า ข้ามถนนแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ยอ๋อแต่เขาไปเติมน้ำมันกัน เพื่อนร่วมงานก็เคยบอกมาว่าเนี่ยกิติถ้ารถเธอมาทำงานไม่ได้วันไหนหิมะตกจัดนะก็ขับสกูตเตอร์มาทำงานไอเราก็บอกโอ้ตายห่ากูต้องทำใบขับขี่สกูตเตอร์อีกเหรอแต่ใบขับขี่สกูตเตอร์เนี่ยถูกกว่า ใบขับขี่รถยนต์เพราะว่ามันแค่เรียนแบบคอร์สเดียวแล้วก็ทำ prov นิดหน่อยก็คือแบบ ข้อสอบนิดหน่อยเนาะมันก็ 2,500 หรือว่า 3,000 เนี่ยแหละใช่ปะแต่แบบเอ้ากูถ้ากูมีใบขับขี่สกูตเตอร์แล้วกูไม่มีสกูตเตอร์แล้วกูจะมีไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่แบบบางครั้งก็อยากแบบขับครั้งหนึ่งในชีวิต นั่นแหละ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอา ไปยืมหนังสือจะให้ดูรถแบบเนี้ยเห็นไหมมันจะมีป้ายสีส้มด้านหลัง น่ะเห็นไหมเขาจะมีป้ายสีส้มด้านหลัง นี่เขาจะเรียกว่าเอียป้าเนาะสำหรับเด็กที่แบบอายุ16กว่าอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มสามารถแบบทำเขาเรียกว่าอะไร ขับรถแบบนี้ได้แต่รถแบบเนี้ยขับได้นะคะ แล้วยืมเสร็จแล้ว หนังสือ
เธอเติมชีวิตฉันเต็มเธอคือความหมายของการ หายใจ
ให้ฉันรู้ฉันอยู่ไปเพื่อใคร
ให้มีแรงเดินต่อเดินก้าวไป
อันนี้เป็นร้านเสริมสวยนะคะ ข้างหน้าเมื่อกี้ แล้วก็ทางขวานี่เป็นร้าน ข้างล่างเนาะสองห้อง เป็นร้าน fika ก็คือร้านกาแฟ ไอ้แดงๆข้างขวานี่ก็คือเป็นโบสถ์ นี่ก็คือ ทางซ้ายมันก็เป็นตัวอำเภอ ตัวเทศบาล หมุนไม่ได้อะเพราะว่าล็อกอันนี้เอาไว้ ตึกข้างหน้าสีดำก็เป็นตึกพวกหมอฟัน ทางซ้ายมือก็เป็นร้านค้า มีหมอฟัน แล้วก็ข้างหน้าทางซ้ายก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ชื่อว่า Coop COOP เนาะ แล้วก็ร้านทางขวามือก็เป็นร้านพิซซ่า ร้านพิซซ่าในตัว เทศบาลนี่มีสองสามร้าน เอ้ยสองร้านสี่ร้านที่สามเหมือนปิดไป แล้วก็ แถวบ้านมีร้านเดียว ดูหิมะข้างๆ สูงไม่สูง คือแบบสูงเนอะเท่าตัวอีฉัน ก็ค่อยๆขับ ก็เป็นเทศบาลเล็กๆนะ ทางซ้ายก็เป็นโบสถ์อะไรนะ โบสถ์มันไม่ใช่โบสถ์ที่ทั่วไปเขาเรียกว่าอะไรวะ น่าจะเป็นคาทอลิกมั้ง คาทอลิกอะไรสักอย่าง ก็จะมีโบสถ์แบบสองสามโบสถ์ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรคาทอลิกโปรเตสแตนต์ อะไรพวกนี้เนาะ โอ้ย อากาศดีจังเลย มีแดดอย่างเงี้ยทำให้กระชุ่มกระชวยทำให้คนไม่เป็นโรคซึมเศร้า แสงนี่คือแบบ ช่วยคนได้มากเลย ทางร้านทางขวาก็เป็นร้านชื่อร้านมาเพกเนาะ เป็นร้านเสื้อผงเสื้อผ้าสปอร์ตอะไรเงี้ย แล้วก็ปั๊มน้ำมันทางขวามือเขาเรียกว่าอะไรนะ แล้วก็ทางซ้ายนี่ก็เป็นเรียกว่า tågstation ก็คือสถานีรถไฟสถานีรถบัส แบบ หัวลำโพงเล็กๆ แล้วก็สะพานนี้ก็คือข้ามสะพาน รถไฟ แล้วเราจะเลี้ยวซ้ายขึ้นสู่ถนนทางหลวง ก็คือเห็นไหมเอียฟีล่าทางซ้ายนี่คือไป เมืองซุนสวาวได้ ทางขวาก็จะไปเมืองแบบขึ้นเหนือไปอีกอะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยจะสวยมากเลย เพราะว่าจะเห็น บนเนินนู่นน่ะ ก็จะเห็นพวกเขาเรียกว่าอะไรนะ กังหันลมอยู่บนเนินน่ะ หลาย เกือบหลายสิบ เกือบร้อยอัน แล้วก็กังหันลมเบลอเลยนะ ชอบเพลงนี้อ่ะ ก็ดูรถหลังด้วยเนาะดู เวลาขึ้นมา ทุกครั้งมาที่ไรที่ไรก็จะเป็นแบบที่ฉันจะทำตาให้เธอบอกให้เธอทำใจเย็นๆเขาพูดว่าเขาไม่ได้ตั้งใจอาจจะเป็นโอ้ย-3เองอ่ะ โอ้ยจังดีจังเลย ทุกครั้งต้องพูดคำเดิมคำเดิมไม่เอาแต่ใจนะให้ทำตัวดีๆคงรักกันไปได้อีกนะ อันนี้ก็ขับจำกัดความเร็ว110เนาะ ถนนทางหลวงตรงเนี้ย อีกคอมมูนหนึ่งแค่100เดียว ก็มีพวกแบบ โอ้สกูตเตอร์มา อ๋อ นี่ไงสกูตเตอร์เนี่ย ไปละมองไม่ทันอ่ะ กลับบ้านกันละสกูตเตอร์ <laughs> ครอบครัวเมื่อกี้แหละพ่อลูกอ่อน <laughs> ลูกชายซะด้วยนะ อีกคนนึงมีลูกชายแบบเล็กๆอ่ะ แต่เขาก็ขับระวังแหละ ระวังรถอะไรอย่างเงี้ยดีมาก ก็คล้ายๆผู้หญิงเวลามีลูกก็ไปช้อปปิ้งด้วยกันอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้เป็นพ่อลูกอ่อน เล่นก็และก็มีเวลาฟังเรื่องเล่ายาวๆของเธอ ไม่ได้มีปัญหาเขาก็เป็นแค่นี้เธอนะเองคงคิดมากไป ทุกครั้งต้องพูดคำเดิมคำเดิมไม่เอาแต่ใจนะให้ทำตัวดีๆคงรักกันไปได้อีกนานเพราะเธอยังเคยดีกับเขา ไม่ด่าพี่กลายเป็นน้ำแข็ง โอ้ เราต้องไม่ช้าพอคนในโลกมันเป็นแค่ที่ปรึกษา โอ้ยแสงแดดสวยจุงเบย ใช่ละกับเขา คือวันนี้แดดแบบโอ้จะจ้ามาก สวยมากไง ถ้าแดดไม่แดดจ้าเท่าไหร่ยิ่งทำให้อุณหภูมิลดลงเท่านั้นไง ทุกครั้งแบบ-18 -20อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลบแบบ ถ้ายิ่งแดดออกก็จะเหลือ-11ลบน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอ้ยอดใจไม่ไหวที่จะรอหน้าฤดูใบไม้ผลิหน้าร้อนละโอ้ หัวหน้ามีใบให้แบบ ถามว่าจะเอาหน้าร้อนช่วงที่หนึ่งหรือช่วงที่สองก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยเลี้ยวขวานี่เข้าหมู่บ้านเรา หมู่บ้านที่แบบติดถนนทางหลวงนั่นเอง แต่หมู่บ้านเราอ่ะสะพานข้างบนหัวเนี่ยก็คือเลี้ยวซ้ายเนาะ เลี้ยว แล้ว หมู่บ้านเราเนี่ยแบบ ไม่ค่อยแพงอ่ะบ้านไม่ค่อยแพงแบบ คนอื่น โค้งนี้แบบเป็นโค้งที่แบบ โค้งโค้งอ่ะ <laughs> โค้งที่แบบโค้งโค้ง โค้งเยอะจุงเบย ดูหิมะหิมะ ไม่เยอะก็ไม่แปลก เพราะว่าสแกนดิเนเวียเนาะหิมะเยอะอยู่แล้วยิ่งเหนือเหนือด้วย ฉันรู้ว่าเธอก็แค่ผู้ชายคนหนึ่ง ฉันรู้ว่าเธอก็ เธอได้ทั่วไป แค่คนที่เคยมาส่งไม่เห็นจะมีอะไรโอ้ยเดี๋ยวแบก ช้อปปิ้งอีกแล้วนางปอยนี่เดือนนี้ช้อปปิ้งไปกี่พันเนี่ยซื้อแต่กับข้าว เธอได้เห็นว่าเธอเป็นแฟนคนอื่น ทำไมในใจมันจึงอยากพูดเธอขึ้นมา ก็คิดไปแล้วนี่คือทางเข้าหมู่บ้าน โค้งแรก หลังจากนั้นก็มีหลายๆซอยซอยแรกรักใจ ไม่รักเธอ เพียงแค่คนที่รักเธอเขาแล้วโอ้แสงแดดเนาะ ถ้าเนินทางขวาเนี่ยจะเป็นเนินที่แบบ เนี่ยเนินเนี้ยเนินเนี้ยเนินเนี้ย เนินที่แบบเด็กมาเล่นสไลด์ โอ้ยมองไม่เห็นใช่ไหม เนินเนี่ย โอ้ย วันไหนค่อยเดินมาแล้วกันเนาะถ้าขี้เกียจเอ้ยถ้าขยัน แต่ฉันก็ต้องยอมแพ้ รักเธอ รักเธอเนี่ยถึงบ้านแล้ว โอ้โอ้โอ้ ไม่ใช่เธอแต่ว่ามันรัก